ฟังแล้วกระจ่างไม่ธรรมดา สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดจากเพจคุณวีระหลงสมบุญ ท่านได้วิเคราะห์คดีน้องชมพู่ไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ พยานนับร้อย สู้พยานพี่สาวของน้องคนเดียวไม่ได้ เช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม พี่สาวดูแลน้องชมพู่ ต่อมาได้เปิดเกมให้เล่น สักพัก น้องขอไปเล่นดิน ใกล้ๆ แล้วหายตัวไป พี่สาวบอกหลับ สิบ นาที ตื่นมาตอน เก้าโมง ไม่เห็นน้อง จึงออกตามหา โดยบอกแม่สั่งให้พูดว่าหลับ กลัวคนอุ้มน้องมาทำร้าย เพราะถ้าไม่หลับก็รู้ว่าคนร้ายคือใคร สงสัยแม่สั่งตอนไหน เนื่องจากแม่อยู่ในสวนบนเนินเขา ที่จริงแล้วพี่สาวบอกไม่ได้หลับ และน่าจะเห็นคนเอาน้องไป เพราะพี่สาวบอกว่าไม่พูดดีกว่า ถ้าเป็นคนอื่นและไม่รู้จักพี่สาว ต้องโวยวายแล้ว แต่เมื่อเงียบ แสดงว่ารู้จักใกล้ชิด ถ้าคนอุ้มเป็นลุงพล พี่สาวคงไม่นั่งรถลุงไปตามหาน้องด้วยกัน จึงไม่ใช่ลุงพลทำ การที่แม่สั่งให้พูดว่าหลับ แสดงว่าไม่หลับ ย่อมเห็นว่า ใครที่คุ้นเคย พาน้องไป เห็นจริงไหม จริงสิ เพราะต่อมาเธอบอกว่าไม่พูดดีกว่า จึงชัดเจนว่าพี่สาวรู้ว่าใคร ตำรวจก็ได้ยินคำพูดเหล่านี้ ตำรวจเก่งในการสอบสวนอยู่แล้ว วิเคราะห์ก็เก่งกับเรื่องหมูหมู แค่สอบเด็กอายุ สิบสาม ปี เพื่อเอาความจริง จึงง่ายเหมือนปอกกล้วย แถมไม่เปลืองเงินสืบคดี เว้นแต่ยอมผ่านเรื่องง่ายๆไป เอาของยากที่ใช้ทุนมหาศาล เนิ่นนานถึงปีกว่า พอพี่สาวบอกว่าใครเอาไป ตำรวจก็สาวเชือกต่อไป ได้แบบสบายๆ ได้ตัวคนร่วมมือทั้งชุด ตั้งแต่เดือนที่เกิดเรื่องแล้ว คำพวกตำรวจดังเก่าที่เกษียณแล้ว มักพูดว่าฝ่ายลุงขัดแย้ง ยิ่งร้อนตัว พ่อแม่ลุงป้าขัดแย้ง เป็นผลดีต่อตำรวจ ต่อจิ๊กซอว์ได้ เพราะตำรวจมีเทคนิคในการสอบสวน อัยการเก่าบางคนก็พูดตรงข้ามลุง เรื่องนี้ถ้าพวกคุณพูดแต่จุดปลายเหตุ รวมทั้งเส้นผม โดยไม่กล้าพูดจุดต้น เหตุกล้วยๆ ถึงแม้เป็นตำรวจเก่าเก่ง ภายหน้าก็อย่าออกมาแสดงความคิดเห็นเลย ขำนะ คดีนี้สอบพี่สาวน้องแบบจริงจัง ก็จบนานแล้วใช่ไหม กันท่าไว้ทำไม ท่านสุวัฒน์ นี่ก็เป็นบทความของคุณวีระหลงสมบุญนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณบทความของท่านด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็มีประชาชนในโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยค่ะ โดยท่านแรกกล่าวว่า สอบไม่ได้ค่ะ พี่สาวยังเด็ก แต่เอาลูกสองคนของลุงไป สอบสวน เก็บเส้นผม ตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ยังเด็กเหมือนกัน งงไหมล่ะคะท่าน ท่านต่อมากล่าวว่า ท่านบรรยายมาถูกต้องทุกอย่างค่ะท่าน เป็นจริงอย่างที่ความท่านว่าค่ะ เพราะติดตามคดีนี้มาตั้งแต่ต้นค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า ท่านวีระวิเคราะห์ได้ดีมากค่ะ รอดูตอนจบนะคะ ท่านต่อมากล่าวว่า ท่านบรรยายมาถูกต้องที่สุด ทุกอย่างเป็นจริง อย่างที่ท่านพูด คดีของน้องชมพู่ คนทั้งประเทศยังติดตามอยู่ ทุกคนอยากรู้และเห็นว่า ใครเป็นผู้ทำน้อง ชีวิตของเด็กตัวน้อยๆ ผู้นี้ผู้น่าสงสารมากๆ อยากเห็นคนร้ายตัวจริงๆ อีกนานเท่าไร แต่จะถึงอย่างไร ก็จะติดตามอยู่ ติดตามมาตั้งแต่วินาทีแรก ที่น้องโดนอุ้มและหายตัวไป จนกลายเป็นศพ ท่านต่อมากล่าวว่า ขอบคุณท่านอาจารย์วีระ วิเคราะห์ตรงทุกถ้อยคำค่ะ เพราะติดตามข่าวตั้งแต่วันแรก จนถึงปัจจุบัน ลุงพลป้าแตนเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่มีแรงจูงใจฆ่า ทำร้ายน้อง ทุกวันนี้จึงมีแต่รอยยิ้ม หน้าตาแจ่มใส ใจสะอาดค่ะ ขอให้จับผู้ร้ายตัวจริง ได้ในเร็วด้วยเทิน สาธุ ท่านต่อมากล่าวว่า เนิ่นนานมากคดีนี้ ยังไม่รู้ใครทำน้องเลย บทสรุปของแต่ละคนก็ปฏิเสธ แล้วใครล่ะทำน้อง อยากให้คดีนี้จบเร็วๆ จับผู้ร้ายได้ สาธุ ขอให้น้องได้รับความเป็นธรรม ท่านต่อมากล่าวว่า ใช่ ขนาดเราเป็นประชาชนที่คอยติดตามข่าว ยังงงกับการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เลยค่ะ ยังไงก็จะติดตามและเป็นกำลังใจให้ลุงป้า และทุกคนที่คอยช่วยเหลือต่อไปค่ะ สู้ๆ ฟ้ามีตา ท่านต่อมากล่าวว่า คดีแรกของโลกที่ผู้สูญเสียไม่มีการสืบหาคนที่ทำผิด สถานการณ์ทำให้สังคมสงสัย มาตั้งแต่เริ่มเกิดเรื่อง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจ สังคมก็รอความจริง กระจ่างค่ะอาจารย์ กระจ่าง ไม่ธรรมดา ลุงได้ความเป็นธรรม